เอส กันตพงศ์ตัดสินใจส่งภรรยาและลูกสาววัย 9 เดือน กลับต่างประเทศไปแบบไม่มีกำหนด ล่าสุดต้องบอกเลยว่าเป็นเรื่องยากที่สุดในฐานะของคนเป็นสามีและพ่อ เมื่อต้องส่งภรรยาและลูกสาว เดินทางกลับประเทศเยอรมนี เนื่องจากสถานการณ์โควิด-19 ที่ประเทศไทยค่อนข้างน่าเป็นห่วง โดยทางด้านเอส กันตพงศ์ได้โพสต์ คลิปขณะอยู่ที่สนามบิน พร้อมกับระบุข้อความเอาไว้ Sending my queen and my princess to Germany เมื่อวันที่ 26 สิงหาคมที่ผ่านมา ผมและครอบครัวได้ไปส่งคริสติน่าและวาเลนติน่าที่สนามบิน เพื่อให้เขาได้บินกลับไปพักที่ประเทศเยอรมนีก่อนในช่วงนี้ครับ นี่น่าจะเป็นครั้งแรกที่ลูกวาเลนติน่าทำหน้าเศร้า และหงอยมากยอมยิ้มให้แค่หนึ่งครั้ง ตอนท้ายคลิป เหมือนจะรู้ว่าคุณพ่อไม่ได้บินไปด้วย เลยงอน แต่ไม่ต้องห่วงนะ ไปถึงที่นู่น หนูได้เล่นกับคุณตาคุณยายและคุณแม่ หนูไม่เหงาแน่นอนลูก นั่นเองล่ะค่ะ